สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับพี่บิวตี้นะคะ สามารถติดตามพี่บิวตี้ได้ทั้งหมด สี่ ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook ชื่อว่าสอบสภา Biwty_ Nurse อีก สาม ช่องทางคือ YouTube IG TikTok ชื่อว่า Biwty underscore Nurse ก็วันนี้มาพบกันในหัวข้อเรื่องแอปที่พยาบาลต้องมี อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วเนาะก็พี่บิวตี้ตั้งใจทำทำมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ สอง อี พี แรกก็คืออัดคลิปหน้าจอเฉยๆ อันนี้คือตัดต่อประมาณ สิบ วันยังไม่เสร็จ อ่ะ โอเค ได้ถึงเวลารีวิวแล้ว ก็ อี พี นี้พี่บิวตี้จะมารีวิวแอปชื่อว่า CHADSVASc เนาะ คือหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเนาะ แต่ว่าถ้าพูดถึงโรค เอ เอฟ อะไรเงี้ย เออ บางคนอาจจะพอคุ้นๆบ้าง อืม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเกี่ยวข้องกันยังไงเนาะ อ่ะ ก็ CHADSVASc Score คืออะไร ก็คือ CHADSVASc Score เนี่ย เหมือนกับเป็นเครื่องมือที่ใช้ประเมินความเสี่ยงการเกิดสโตรกในผู้ป่วยที่เป็น เอ เอฟ อืม คุ้นๆแล้วไหม เอ เอฟ เอ เอฟ คืออะไร เอ เอฟ คือ Atrial Fibrillation ก็คือโรคหัวใจสั่นพลิ้วนี่แหละ ซึ่งการประเมินนี้จะนำไปทำอะไร เขาจะนำไปพิจารณาเพื่อให้ยา ซึ่งเป็นยา Anticoagulant ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองไปโหลดแอปนะคะ แล้วก็ลองไปใช้แอปดูดีกว่าเนาะ อื่นเลยแล้วก็จะไปดาวน์โหลดแอปใน App Store นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะที่ App Store แล้วก็ไปคลิกคำค้นหาคำว่า CHADSVASc Score App ก็พิมพ์ไปว่า C H A D S แล้วก็มีขีดคำว่า V A S V A S C แล้วก็คำว่าแอป ใส่คำว่าแอปไปด้วยนะ แล้วกดคำว่า Search นะคะ โอเค หลังจากนั้นมันจะมีขึ้นมาเยอะมากเลยนะ ก็ของพี่บิวอะลองไปดาวน์โหลดมา ก็คือไปดูแล้วว่าแอปไหนที่ใช้ดีนะ ก็คือเป็นแอปอันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกดคำว่ารับ รับก็คือดาวน์โหลดอ่ะ แล้วก็อ่ะสแกน ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเป็นแอปใช้ฟรีนะ อ่า ระหว่างนี้เราก็รอดาวน์โหลดก่อน อ่า เสร็จเรียบร้อย อ่า กดเปิด โอเค ก็คือจะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาให้เลยนะ ก็คือสามารถติ๊กที่หน้าจอแล้วก็คือคะแนนจะโชว์ขึ้นด้านบนเลยนะคะ ก็ CHADSVASc Score ประกอบด้วยอะไรบ้าง ตัวแรกเลยคือตัว C C ย่อมาจากอะไร C แบบง่ายๆเลยก็คือย่อมาจากอ่า congestive heart failure นะคะ ก็คือ ซี เอช เอฟ นั่นแหละที่เขาใช้ตัวย่อก็คือตัว C ตัวแรกเนาะ หรือว่าอาจจะมีอ่าการอ่าค่า หรือถ้าคนไข้เราก็จะติ๊ก สมมติว่าคนไข้เป็น heart fail อ่ะ เราก็จะติ๊กแล้วก็จะได้หนึ่งคะแนน ก็คือแต่ถ้าติ๊ก no ก็คือจะได้ศูนย์คะแนน อ่ะ สมมติคนไข้เป็น heart fail หรือว่าคนไข้ poor แอล วี อี เอฟ ก็ได้นะ หรือที่เขาเรียกว่า left ventricular dysfunction ก็คือ อี เอฟ ต่ำๆ อี เอฟ drop ๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็อ่ะ เราก็ติ๊กไปแล้วหนึ่งคะแนน ตัวที่สองเลยคือตัว H H เนาะ ก็เป็นโรคประจำตัวที่เรารู้จักกันอย่างดี ก็คือโรคความดันโลหิตสูง สมมติอ่ะผู้ป่วยก็เป็นก็ติ๊ก yes แต่ถ้าไม่ได้เป็นก็ติ๊ก no อ่ะ ก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนน ตัวต่อไปก็คือจะเป็น A ตัว A ก็คือ age ก็คืออายุ ถ้าอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีก็ให้ติ๊ก yes แต่ถ้าน้อยกว่า เจ็ดสิบห้า ปีก็ให้ติ๊ก no ก็คือว่าเรื่องอายุเนี่ย คือในความเป็นจริงคือคำว่า CHADSVASc จะมีห้อยเลขสองอยู่สองตัว คือตัว A ตัวแรก ตัวที่สองคือตัว S เนาะก็ตัวตัว A ตัวแรกก็คืออายุ ถ้าอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ติ๊ก yes ไปมันก็จะได้ สอง คะแนนเพิ่มก็เป็น สี่ คะแนน อืม แต่ว่าถ้าติ๊กคำว่าอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า จะเห็นว่าอายุระหว่าง หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบสี่ มันก็จะไม่มีช่องให้ติ๊ก เพราะว่าถ้าเราติ๊กว่ามากกว่า เจ็ดสิบห้า แสดงว่าไม่มีทางที่คนไข้จะอายุ หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมอ่ะสมมติว่าคนนี้อายุ หกสิบห้า แล้วกัน พี่ก็จะติ๊ก no อืม เห็นไหม มันก็อายุ หกสิบห้า ก็ขึ้นใช่ไหม ก็ได้ศูนย์คะแนนเรื่องของตัวสะตัวที่สามนะ ก็คือตัว A ส่วนถ้าอายุ หกสิบห้า ไปติ๊กคำว่าตัว A อีกตัวหนึ่งก็คือถ้าติ๊ก yes ก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนน โอเค อายุ หกสิบห้า นะผู้ป่วย ต่อไปคือตัวที่สี่คือตัว D ตัว D คือเป็นโรคประจำตัวที่เรารู้จักมักคุ้นกันอยู่แหละเนาะ ก็คือโรคเบาหวาน diabetic ก็สมมติว่าผู้ป่วยเป็นเบาหวานความดันไขมันหัวใจอ่ะ เป็นหมดเลย ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง ก็คือที่บอกไปมันจะมีทั้งหมด แปด ตัวใช่ไหม ใน แปด ตัวเนี้ยจะมี หก ตัวที่ได้ตัวละ หนึ่ง คะแนน ส่วนอีก สอง ตัวจะเป็น สอง คะแนน ก็คือตัว A กับตัว S เนาะ ก็คือ สโตรกกับอายุที่บอกไปเนาะ อืม อ่า ต่อไป ตัวที่ห้าเป็นตัว S ตัว S ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้เขียนคำว่า stroke ไง ที่จริงตัว S ตัวนี้คือมาจากคำว่า stroke ก็คือถ้าที่บอกว่า stroke จะได้สองคะแนนใช่ไหม ก็คือเคยมีประวัติเป็น stroke อะไรอย่างเงี้ย อืม หรือโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมอง อย่างเช่น ที ไอ เอ ก็สมมติว่าคนไข้เคยเป็น ที ไอ เอ มาแล้วกันเนาะ อ่ะ เราก็ติ๊ก yes ถ้าติ๊ก yes เห็นไหมว่าคะแนนจาก สี่ ก็จะได้สองคะแนน ก็จะเพิ่มเป็นหกคะแนน หรือว่าอาจจะมีอีกอย่างหนึ่งก็มีอะไรบ้างนะ มี stroke มี ที ไอ เอ หรือว่าจะเป็น thromboembolism อืม ก็ติ๊ก yes ได้เลย ส่วนตัวที่ หก ก็คือจะเป็นตัว V ใช่ไหม ตัว V ตัว V ตัวนี้ก็คือ vascular disease ก็คือโรคเกี่ยวกับหัวใจนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น coronary artery disease ก็คือ ซี เอ ดี หรือจะเป็น myocardial infarction หรือจะเป็น พี เอ ดี ก็คือ peripheral artery disease หรือจะเป็น aortic plaque ก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็ถ้ามีโรคเหล่านี้ก็ให้ติ๊ก yes อ่ะ คนไข้เป็น ซี เอ ดี แล้วกันเป็นโรคหัวใจ แล้วก็อายุเนาะบอกไปแล้ว ถ้าไม่ใช่อายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ เราก็ติ๊กตัวที่เขาเรียกอะไร ตัวที่ห้าก็คือ A A ก็คืออายุเหมือนกัน ถ้าอายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ เราถึงติ๊ก yes สมมติที่บอกว่าถ้าเป็นอายุ หกสิบห้า ก็จะได้เพิ่มมาหนึ่งคะแนน หรือถ้าอายุแค่ ห้าสิบแปด ก็ติ๊ก no ก็จะได้แค่หกคะแนน อืม ต่อไปตัวที่หกคือตัว S S คือตัวสุดท้ายเลยคือ sex sex sexual ก็เหมือนเพศอ่ะ อืม sex category ก็เพศ เพศ ก็คือถ้าผู้ชายจะได้ศูนย์คะแนน อ่า ลองติ๊กผู้ชายให้ดูนะ ต่อไปถ้าติ๊กผู้หญิงล่ะ ผู้ติ๊กติ๊กผู้หญิงก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนน อืม ก็จะเห็นว่าเขาจะเขียนว่า high risk ดูยังไงการประเมินผลคะแนนใช่ไหม การประเมินผลคะแนนสามารถแบ่งได้สองกรณี คือดูตาม ก็คือดูแยกเป็นเพศ ถ้าเพศหญิงใช่ไหม ต้องคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับสาม อืม เราถึงจะพิจารณา on warfarin แต่ถ้าในเพศชายก็คือพิจารณาคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับสอง เราถึงจะอ่าเริ่มยา วอร์ฟารินเนาะ ซึ่งเดี๋ยวลองเอาสมมติว่ามีเคส ส่วนใหญ่อะที่เป็นเคส เอ เอฟ อะสามารถประเมินได้เลยนะ อืม เพราะว่าอย่างที่พี่อธิบายไปข้างต้นนะว่า เอ เอฟ ก็คือมีโอกาสเกิด stroke ค่อนข้างสูง ก็คือให้ยาเพื่อเฝ้าระวัง เอาง่ายๆว่ามันเป็นผลดีกับผู้ป่วยอะเราสามารถประเมินได้เลย อ่ะสมมติว่าพี่ให้กรณีศึกษามา อันนี้เป็นลองลองลองทำกรณีศึกษานะ ก็ผู้ป่วย อันนี้คิดสดๆเลยอ่ะ ผู้ป่วยอายุเท่าไหร่ดี ผู้ป่วยอายุ ห้าสิบห้า ปี อันนี้เคลียร์ก่อน โอเค เป็นโรคอะไรบ้าง เบาหวาน ความดัน เอ้ย ลืมบอกเพศ เอาใหม่ เอาใหม่ ผู้ป่วยเพศหญิง อ่ะ เห็นคำว่าเพศมายัง เพศหญิงก็ได้แล้ว อืม อายุเท่าไหร่ อายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นเบาหวานความดัน ไขมัน แล้วก็เป็น ซี เอ ดี ก็คือเป็นโรคหัวใจเนาะ แล้วก็ เคยมีประวัติ stroke ไหม ไม่เคยมี stroke ที ไอ เอ ก็ไม่เคยมี อ่า เดี๋ยวลอง ลองเอาไปทำตามพี่นะว่าได้คะแนนเท่ากันไหม แล้วก็ A อะไรอีก ไม่มีแล้ว ข้อมูลมีแค่นี้ อ่ะ สรุปข้อมูลนะ เพศหญิง อ่ะ เพศหญิง ได้แล้วหนึ่งคะแนน อายุ ห้าสิบห้า อ่ะ ลองติ๊กสองช่อง อายุ ห้าสิบห้า ไม่เข้าข่าย แสดงว่าก็หายไปแล้ว สามคะแนน อืม เป็นเบาหวานความดันไขมัน อ่ะ เบาหวานหนึ่งคะแนน ไขมันหนึ่งคะแนน แถม เออ ลืม ลืม heart fail ก็คือไม่ได้เป็น heart fail นะ เพราะว่าพี่ไม่ได้บอกว่ามีโรค heart fail ก็คือมีแค่เบาหวานความดันไขมันหัวใจ อ่ะ หัวใจ อ่ะ เป็นหัวใจด้วย อ่ะ ติ๊ก yes เป็น heart fail ไหม ไม่ได้เป็น อืม เป็นเคย stroke เคย ที ไอ เอ ไหม ไม่เคย อ่ะ อันนี้สี่คะแนน เป็นยังไง เคสนี้ต้องพิจารณา on เริ่ม เริ่มยาได้ยัง ก็ในเพศหญิงที่พี่บอกเมื่อกี้ เพศหญิงคะแนนต้องมากกว่าหรือเท่ากับสาม อันนี้ได้สี่คะแนนต้องพิจารณาเริ่มได้แหละ อืม ต่อไปไปดูเคสอีกเคสหนึ่งแล้วกัน เพศชาย อืม ต่อไปเพศชาย หายไปแล้วหนึ่งคะแนน อายุ ห้า ห้าสิบห้าปีเท่ากันแล้วกันนะ เป็นแค่เบาหวาน ไม่เป็นไขมัน คือไม่มีโรคอย่างอื่นอะไม่มีอย่างอื่นเลยนะ หัวใจก็ไม่มี stroke ก็ไม่เคยเป็น เป็นแค่เบาหวานกับ เอ เอฟ นะ ความดันค่ะ อ่า ซี เค ดี ก็ไม่เป็น stroke ก็ไม่เป็น ที ไอ เอ ก็ไม่เป็น Heart Fail ก็ไม่เป็น สรุปคนนี้เป็นเคสผู้ป่วยชาย อายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นเบาหวานกับเป็น เอ เอฟ อ่ะ เราก็จะมาทำการเพศชาย เพศชาย ศูนย์คะแนน อายุ ห้าสิบห้า ปี ศูนย์คะแนน จาก สาม นะ อ่า ตอบ no ให้หมด no no ก็เป็น ศูนย์คะแนน ศูนย์เต็ม สี่ คะแนน อ่ะ เป็น heart เป็นอะไรบ้าง เป็นเบาหวาน อ่า ได้ หนึ่ง คะแนนและ ไม่ได้เป็น heart fail ไม่ได้เป็นความดัน อ่า ได้ ศูนย์ คะแนน ไม่ได้เป็น ซี เอ ดี ไม่ได้เป็น stroke อ่ะ สรุปแล้วก็คือคนนี้ได้คะแนน หนึ่ง คะแนนจากคำว่าเบาหวาน อ่ะ ในผู้ชายที่บอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ สอง ถึง plan เริ่ม on อ่ะ ถึงให้เริ่ม on ยานะ คนนี้ หนึ่ง ต้อง on ไหม ก็ไม่ต้องมีแผนเริ่มอะไรเงี้ย อาจจะใช้การรักษาอย่างอื่นก่อนเนาะ ก็ ยังไงน้องๆลองไปฝึกทำกันได้นะ หรือว่าลองไปโหลดมาทำเล่นๆดู หรืออาจจะเอาไปใช้ในการทำงาน อย่างเช่นพี่อย่างเงี้ย พี่ก็จะเจอผู้ป่วยเป็น เอ เอฟ คือเป็นเคส เอ เอฟ บ่อยอะ เพราะว่าของพี่มันเป็น med cardio ใช่ไหม แต่ถ้า med ทั่วไปอาจจะแบบนานๆเจออะไรเงี้ย ก็ศึกษาไว้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณน้องๆที่ติดตามคลิปนะคะ ก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ